ตัวนี้นะคะจะเป็น ICELERSKIN นะคะ เป็นนี่นะคะ น้ำยานะคะ แต้มสิวนะ วิธีการใช้นะคะ ให้เราทิ้งไว้นะคะ จนเหมือนกับมันแยกเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เรานะคะใช้ cotton bud นะคะ ตักนะคะ เนื้อแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาแต้มนะ อย่าเขย่านะคะ ลูกค้าจ๋าเขาจะมาพร้อมกับเซตนะคะ นี่นะคะ cotton bud นะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลย นี่นะคะมามีมาให้เราเป็นเซตเลยนะคะ จากนั้นเราก็นี่นะคะนำมาหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ ไม่ต้องเขย่านะคะ ลูกค้าไม่ต้องเขย่านะคะ นี่นะ น้ำมันจะนี่นะคะ จากนั้นให้เรานำ cotton bud นะคะ นี่นะคะ จากนั้นให้เราใช้ cotton bud นะคะ จุ่มนะ แล้วก็นี่นะคะ ตักเนื้อแป้งขึ้นมานะคะ นี่นะ ตักเนื้อแป้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็นำไป ทานะคะ บริเวณที่เราเป็นสิว นะคะ จากนั้นเราก็นำมาแต้มนะคะ นี่นะ ไม่ให้เขย่านะ ลูกค้าจ๋านี่นะคะ ตามจุดได้เลยนะ